สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Yaitong Channel ค่ะ วันนี้อากาศเย็นดีมากเลยค่ะ ก่อนที่จะพาทุกคนไปใส่ปุ๋ยมะเขือเทศนะคะ ยายก็พาทุกคนมาดูต้นมะนาวแป้นของยายที่ใส่ปุ๋ยให้เขานะคะ เขาก็ออกดอกมาเยอะแยะเลยนะคะ มะนาวแป้นที่ปลูกใส่เข่งไว้นะคะ ดอกเขาออกเยอะแยะเลยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือสูตรที่ยายบังคับให้เขาออกดอกนะคะ เข้าไปดูได้เลยค่ะ คลิปที่ยายลงให้ดูนะคะยายก็บำรุงต้นเขาทุกสามวันนะคะ ใส่น้ำขี้วัวกับน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลดลาดลงไปโคนต้นของเขานะคะ เพื่อที่จะให้ดอกเขาแข็งแรงออกลูกติดลูกให้เรานะคะ ช่วงนี้ดอกเขาเยอะแยะเลยค่ะ เราต้องบำรุงให้เขามีปุ๋ยได้กินทุกวันนะคะ ส่วนใบนี้ยายก็จะลดไฟฝอยค่ะ ลดเอาน้ำค่ะ เอาน้ำฉีดไฟฝอยใส่ดอกใส่ใบเขานะคะ แล้วก็เอาน้ำใส่เข่งด้วยค่ะ ใส่โคนต้นเขาด้วยนะคะ เขาจะได้ดูดซึมอาหารได้ด้วยนะคะอันนี้ก็คือมะเขือเทศของยายที่ปลูกใส่กระถางไว้นะคะ ก่อนที่เราจะใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเราก็ต้องพรวนดินเขาก่อนค่ะ พรวนดินก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะใส่ปุ๋ยลงไปค่ะ พรวนทุกกระถางเลยนะคะ ที่เราปลูก พรวนข้างๆกระถางนะคะเวลาเราใส่ปุ๋ยลงไป รากเขาจะได้ดูดซึมอาหารได้ด้วยนะคะ เราต้องทำข้างๆกระถางค่ะ ดินเขาจะร่วนซุยดีนะคะ ถ้าเราไม่พรวนดิน ดินเขาก็จะแน่นค่ะ เวลาใส่ปุ๋ยลงไปรากเขาก็จะดูดอาหารไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าดินที่เขาแน่นนี่คือเรารดน้ำทุกวันค่ะ ดินเขาก็แน่นนะคะเราก็ต้องพรวนดินก่อนใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วก็รดน้ำค่ะ อันนี้ก็คือปุ๋ยหมักของเราค่ะ ปุ๋ยขี้วัวของเรานะคะ เราก็จะใส่มะเขือเทศค่ะ ใส่รอบๆโคนต้นนะคะ ใส่ข้างๆกระถางที่เราพรวนดินนะคะ ใส่ปุ๋ยมะเขือเทศเสร็จแล้วเราก็รดน้ำนะคะ เราต้องให้ปุ๋ยเขากิน ไม่งั้นเขาจะไม่โตให้เราค่ะ ดินแข็งเราก็พรวนดินนะคะ ใส่กระถางไว้เลยค่ะ ปลูกใส่กระถางไว้เลยนะคะ ถ้าใครไม่มีพื้นที่ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ติดตามไปด้วยกันนะคะ ว่ามะเขือเทศของยายที่ปลูกใส่กระถางนี้ เขาจะมีลูกให้ยายหรือเปล่านะคะ